สวัสดีค่ะ ดิฉันลาวัลย์ ทิพย์แสง ผู้สมัครกรรมการบริหารทีมงานของท่านอาจารย์ ดรสุภมิตร เตชะมนตรีกุล เบอร์หนึ่งค่ะ ปัจจุบันนะคะ ดิฉันทำงานเป็นผู้ตรวจสอบภายใน อยู่ที่บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ในตำแหน่งผู้บริหารอาวุโสค่ะ ในฐานะทีมงานนะคะ ดิฉันจะเข้ามาดูแลทางด้าน สร้างการรับรู้ เชื่อมโยงเครือข่าย เพื่อยกระดับคุณค่าของสมาชิกค่ะ วันนี้นะคะ IIAT กำลังเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตของวิชาชีพตรวจสอบภายในค่ะ ดิฉันมองว่าสมาชิกทุกคนนะคะ คือหัวใจสำคัญของสมาคม เรารับฟังเสียงของทุกคนค่ะ เพราะเรารู้ว่ายังมีอีกหลายคนนะคะ ที่ไม่รู้ว่า IIAT ของเรานั้น คือส่วนหนึ่งของเครือข่ายมืออาชีพระดับโลกหรือ ไอ ไอ เอ ค่ะ ดิฉันจึงมีความตั้งใจนะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านได้รับรู้และภูมิใจในการเป็นสมาชิกสมาคมของเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะพัฒนาช่องทางการสื่อสารให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ทันสมัย ผ่านช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์ และโซเชียลมีเดียค่ะ เพื่อให้สมาชิกทุกคนได้รับข่าวสาร ความรู้ และโอกาสได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันค่ะ และเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้พบกับเว็บเพจใหม่ที่รวมทุกองค์ความรู้ไว้ในที่เดียวค่ะ ทางด้านเครือข่ายนะคะ ดิฉันให้ความสำคัญในการเชื่อมโยงข้ามภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของธนาคาร กลุ่มอุตสาหกรรม หรือภาครัฐค่ะ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนแนวคิดที่เป็นประโยชน์ต่อกัน รวมถึงเปิดโอกาสให้สมาชิกได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านของการเผยแพร่ความรู้นะคะ ดิฉันอยากเห็นสมาคมเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยค่ะ เรากำลังขยายช่องทางการเผยแพร่ความรู้ บทความ วิจัย และกิจกรรมรูปแบบใหม่ ที่คุณสามารถนำไปใช้ในการนำเสนอแก่คณะกรรมการตรวจสอบ และผู้บริหารได้ทันทีค่ะ เราจะเปิดพื้นที่ให้กับผู้ที่สอบ ซี ไอ เอ ที่ได้คะแนนดีๆนะคะ ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพค่ะ เราจะมีการเปิดเวที Hearing นะคะ ร่วมกับหน่วยงานกำกับดูแล เพื่อทำให้เสียงสมาชิกของเรามีพลังมากยิ่งขึ้นค่ะ ในด้านของ ไอ เอ Clinic นะคะ เราจะพัฒนา ไอ เอ Clinic ให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพิ่มการอบรมออนไลน์ที่นับจำนวนชั่วโมงได้มากขึ้นค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังพ้นจากตำแหน่งขององค์กรท่านนะคะ เรากำลังออกแบบสิทธิประโยชน์นะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อท่าน จะทำให้ท่านมีบทบาทและคุณค่าในวิชาชีพค่ะ ดิฉันเชื่อว่าเมื่อสมาชิกแข็งแรง สมาคมจะเข้มแข็ง มาร่วมกันสร้างพลังของสมาชิก ให้กลายเป็นพลังของสมาคมกันค่ะ วันนี้ IIAT กำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ และคุณคือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนั้นค่ะ